แต่ก่อนแต่ไรไม่ว่าใครชนชาติใด รสชาติอาหารเป็นสื่อกลางสร้างตำนานที่บอกเรื่องราวและชีวิต ให้คุณได้รู้ในเช้าวันใหม่เก็บเกี่ยวสิ่งดีๆที่มีในอาหารเผ็ดเปรี้ยวมันเค็มหวานในทุกๆจานเรียนรู้ถึงความเป็นมาและเป็นไป ให้ชีวิตกินอยู่อย่างเข้าใจ ด้วยอาหารจะสะท้อนโลกทั้งใบ ในกินอยู่คือ
สวัสดีค่ะพบกันเช้าๆแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา
สวัสดีค่ะ
เจ็ดโมงถึงแปดโมงเช้าทางทีวีไทย กับรายการกินอยู่คือ
กินอยู่คือรายการที่ใช้อาหารหนึ่งจานสะท้อนโลกได้ทั้งใบค่ะ
ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะย่างเข้าหน้าฝนกันแล้วนะคะฝนตกเกือบทุกๆวันเลยทีเดียวค่ะก็มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ออกมาผลิดอกออกผลให้เราได้รับประทานนอกจากผลไม้ที่เยอะแล้ว
ค่ะ อ่า อ่าใช่
มะนาวน้ำก็เยอะแล้ว
อ่า
เห็ดค่ะคุณผู้ชม เห็ดนี่เยอะมากเลยนะคะ ที่อยู่ตรงหน้าของเราสองคนนี้นะคะ ก็มีอยู่เยอะเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ก็มีทั้งเอาเห็ดธรรมดาธรรมดาที่เรารู้จักก่อนก็คือ เห็ดหูหนูสีดำนะคะ
ค่ะ
เห็ดนางฟ้านะคะเห็ดเผาะค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ที่อาจจะแปลกขึ้นมาหน่อยแปลกตานิดนึงคือเห็ดตับเต่าค่ะ
ค่ะ ใช่
หรือว่าทางภาคเหนือเนี่ยเขาจะเรียกว่าเห็ดห้าส่วนทางภาคอีสานเรียกว่าเห็ดผึ้งหรือว่าเห็ดผึ่งค่ะอันนี้เป็นเห็ดที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแต่ตอนนี้ก็มีคนนิยมเพาะปลูกแล้ว
อืม ค่ะ อืมเพาะเลี้ยงได้แล้วนะคะ
ใช่เพาะเลี้ยงได้แล้วค่ะ
อุ้ยเนื้อเขาแน่นนะคะคุณโบ
ใช่
ค่ะ
เนื้อแน่นๆนิดหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ นอกจากนี้ตรงนี้ก็มีเห็ดที่เรารับประทานกันอยู่บ่อยๆ อยู่ในต้มยำ
อืมเห็ดฟาง
เห็ดฟาง เห็ดฟางอันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระด้วย
อืมแล้วก็วิตามินซีสูงด้วยใช่ไหม่คะ
อืม ใช นะไม่น่าเชื่อว่าว่าเห็นเป็นเห็ดแบบนี้จะมีวิตามินซีสูงนะคะนอกจากนี้ยังมีเห็ดอันนี้หลายท่านบอกว่าเอ๊ะเห็ดอะไรไม่รู้จักนะคะ
เออ
อันนี้ชื่อเห็ดขอนขาวค่ะ
ค่ะ
นะคะ เห็ดนี้จะขึ้นอยู่ตามขอนไม้เก่าๆนะคะ
อืม
เวลาฝนตกมาอากาศชื้นๆเนี่ยเขาจะขึ้นมาเยอะเลยทีเดียว
ค่ะ
นะคะ เราก็สามารถเอ่อเก็บเขามาบริโภคได้ คือจะมีอยู่เยอะมากในภาคกลาง
อ๋อ
นะคะ บางทีเขาขึ้นอยู่ตามตอของไม้มะม่วง
ค่ะ
เราก็จะเรียกเห็ดมะม่วง
อ่าเรียกตามชื่อ่
ใช
ต้นไม้เลยนะคะ
ใช่ค่ะที่เขาไปขึ้นนั่นเองนะคะค่ะ
ค่ะ ส่วนเม็ดเล็กๆทางด้านนี้ค่ะคุณผู้ชมหลายเม็ด
โอ้โห เคยรับประทานและอร่อยมากๆค่ะ
อ่า อันนี้เห็ดเผาะค่ะหรือบางคนเรียกเห็ดหนังชื่อที่เราคุ้นๆกันเห็ดดอกดิน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าที่นิยมแล้วก็ติดปากคนมากที่สุดเนี่ยค่ะคือเห็ดถอบ
เห็ดทอบ
เห็ดถอบแล้วเห็ดถอบเนี่ยพิเศษกว่าเห็ดคนอื่นเห็ดชนิดอื่นค่ะเพราะว่าเขา
ค่ะ
เจอในเฉพาะภาคเหนือกับภาคอีสานเท่านั้น
อ่าและที่สำคัญนะคะเห็ดเผาะเนี่ยนะคะเพาะปลูกไม่ได้ค่ะ
ใช่จะต้องเกิดตามธรรมชาติเท่านั้นทำให้เห็ดเนี่ยมีราคาแพง
ค่ะ
คุณนุ้ยลองทายสิคะว่า ตรงที่เราอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยราคาจะประมาณสักเท่าไหร่
เดี๋ยวนะคะประมาณ ประมาณ สองสามกำมือเนี่ยนะคะ
สี่อืมสามกำมือ
น่าจะสักประมาณ ราคาเห็ดนะเนาะ
ค่ะ
แพงขึ้นมาหน่อยนะ
อ่ะแพงขึ้นมาหน่อย
ตามธรรมชาติต้องมีธรรมชาติที่สมบูรณ์ถึงจะมีเห็ดเผาะรับประทาน
อืม
ถ้าตามธรรมชาติเก็บตามธรรมชาติอ่ะเท่านี้นะคะ
ค่ะ
สักเจ็ดสิบบาท
สองร้อยห้าสิบ
ฮะ สองร้อยห้าสิบเหรอคะ
ใช่เพราะว่าเขาทดลองเพาะปลูกเพาะเลี้ยงในทั้งในแปลงเพาะชำทั้งในถุงทำไม่ได้ปลูกไม่ได้ค่ะต้องธรรมชาติเท่านั้นก็เลยหายาก
ค่ะ โอ้ยตายแล้วไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเห็ดแบบนี้เนี่ยคะจะมีราคาถึงสองร้อยห้าสิบบาท
ใช่
นี่คุณโบคิดดูนะถ้าเกิดเรารักษาธรรมชาติใช่ไหม แล้วเขาก็ขึ้นถ้าเกิดเขาขึ้นอยู่ในป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์
อืม
เราไม่จำเป็นที่จะต้อง จ่ายเงินเพื่อซื้อราคาเห็ดที่แพงๆขนาดนี้มาบริโภคนะ
ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาป่า
นั่นเอง
เพื่อให้เรามีอาหารดีๆกิน
ค่ะเอาล่ะและในเมื่อวันนี้เราพูดถึงเรื่องราวของเห็ดแล้วเนี่ยนะคะเราก็ต้องให้ความรู้กับผู้ชมมากขึ้นไปอีกเนื่องจากว่าเป็นแฟนๆรายการกินอยู่คือจะมารู้แค่ว่าเห็ดมีกี่ชนิดเท่านั้นยังไม่พอค่ะต้องรู้เลยค่ะว่าเห็ดจริงๆแล้วไม่ใช่พืชนะคะคุณผู้ชมแต่เป็นรานั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าจะเป็นอย่างไรรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
กินอยู่คือ
หลายคนอาจเข้าใจว่าเห็ดคือพืช แต่แท้จริงแล้ว เห็ดเป็นสิ่งมีชีวิตที่จัดอยู่ในกลุ่มรา ที่ปัจจุบันนักพฤกษศาสตร์ได้แยกมันออกจากอาณาจักรพืชและสัตว์ และจัดให้พวกมันอยู่ในอาณาจักรที่เรียกว่าฟังใจ ซึ่งอาณาจักรนี้ทั้งโลกมีสมาชิกเป็นเห็ด รา และยีสต์อยู่มากกว่า ห้าหมื่น ชนิด เห็ดไม่มีคลอโรฟิลล์สำหรับสังเคราะห์แสงเพื่อสร้างอาหารเหมือนอย่างเช่นพืช จึงต้องอาศัยดูดอาหารจากอินทรียสารอื่นๆ ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต โดยการแผ่เส้นใยชอนไชเข้าไปในเซลล์เหล่านั้น จากนั้นมันจะปล่อยน้ำย่อย ย่อยสลายอินทรียสารให้แตกหัก หรือมีโมเลกุลที่เล็กลง จนกลายเป็นธาตุอาหารของตัวมันเองได้ ขณะที่ธาตุอาหารที่ใช้ไม่หมดจะซึมลงดินกลายเป็นอาหารของพืชต่อไป ส่วนเนื้อไม้และใบไม้แห้งจะค่อยๆผุพังลง ดังนั้นเห็ดจึงมีบทบาทสำคัญทำหน้าที่เป็นผู้ย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตส่วนเกินของผืนป่าและแปรสภาพให้กลายเป็นธาตุอาหารเพื่อหมุนเวียนกลับมาหล่อเลี้ยงเหล่าพันธุ์พืชและระบบนิเวศอย่างไม่มีวันจบสิ้น
เข้าสู่ครัวกินอยู่คือค่ะแล้ววันนี้เราก็จะนำเห็ดนะคะมาประกอบเป็นอาหารจานต่างๆค่ะ
ใช่ค่ะแล้วรายการแรกเลยนะคะก็คือพล่าเห็ดสามอย่างค่ะ
ใช่ค่ะเอาล่ะเห็ดสามอย่างวันนี้คุณโบจะใช้เห็ดอะไรบ้างคะ
มีใช้เห็ดนางฟ้า
ค่ะ
เห็ดขอนขาวแล้วก็เห็ดฟางค่ะ
อืมหลังจากที่เราได้รู้ความเป็นมาของเห็ดแล้วนะคะเราก็รู้แล้วว่าเขาเนี่ยมีประโยชน์เหมือนกัน
ใช่
โปรตีนก็มีกรดอะมิโนก็มีจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะลดประเภทเนื้อแดงหรือสำหรับในผู้ป่วยที่ต้องลดเนื้อแดงเนี่ย
ค่ะ
เห็ดเนี่ยก็เป็นโปรตีนที่ดีอีกชนิดหนึ่งเลย
ใช่ย่อยง่าย
ใช่ค่ะ เอาล่ะใช้เห็ดนางฟ้านะคะแล้วก็เห็ดฟางนะคะและยังจะใช้เห็ดตับเต่าด้วย
ค่ะ ใช้เห็ดขอนขาว
อ๋อใช้เห็ดขอนขาวนะคะอันนี้อันนี้ก็คงไม่ต้องหั่นแล้วมั้งเนาะ
ค่ะ ใช่แต่เห็ดขอนขาวเนี่ยต้องต้มนานหน่อยเพราะว่า เนื้อเขาจะค่อนข้างแข็ง
อ่ะงั้นเดี๋ยวนุ้ยลงเลยดีไหมคะ
ได้ค่ะใส่เกลือนิดนึงได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
เห็ดฟางก็หั่นครึ่ง
ทำไมคุณโบเลือกใช้เห็ดสามประเภทวันนี้คะ
จริงๆเขาบอกว่าเวลากินเห็ดเนี่ยเราต้องกินให้ครบ
สามอย่าง
สามอย่างในหนึ่งจาน
คือควรจะรับประทานสามอย่างขึ้นไปค่ะคุณผู้ชมคะเห็ดเนี่ยเนื่องจากว่า โดยธรรมชาติของเขาแล้วเราเรารู้แล้วว่าเขาเป็นราใช่ไหมคะเขาก็จะมี
ค่ะ
พิษบางอย่างซ่อนอยู่ไว้ใช่ไหมคะถ้าเกิดเรารับประทานเนี่ยสามชนิดขึ้นไปเนี่ยเขาจะไปฆ่าพิษกันเองพิษจะไปฆ่าพิษแล้วเหลือแต่ประโยชน์ให้เราได้บริโภคค่ะ
ค่ะ อืม เวลาเราเลือกกินเห็ดหรือว่าเลือกทำรายการ
ค่ะ
อาหารเกี่ยวกับเห็ดเนี่ยก็ต้องมีอย่างน้อยสองสามอย่างขึ้นไปรวมกั่น
ค่ะ ใช อันนี้เราก็ให้เขาสุกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ทิ้งอันนี้คือทิ้งไว้ได้เลยเพราะว่าเขาจะสุกช้ากว่าเห็ดชนิดอื่น
อย่างนี้ถ้าเกิดเราใส่ชนิดอื่นลงไปได้ด้วย
ใช่แล้วเดี๋ยวตักขึ้นพร้อมกันได้
นะคะ นุ้ยเคยได้รับประทาน ซุปเห็ดค่ะ
ค่ะ
ที่เชียงใหม่นะคะ
อืม
เอ่อเป็นร้านอาหารจีนนะคะ
ค่ะ
มีแต่เห็ดนานาชนิดเลยค่ะแล้วก็รสชาติอร่อยมากเลยนะคะแต่ว่านะเขาจะผสมเครื่องยาจีน
อืม อ๋อ
รับประทานเข้าไปแล้วนะคะ
ค่ะ
แบบรู้สึกร้อนเลยอ่ะมีพลังมากๆเลยอ่ะนะคะไม่แน่คุณผู้ชมอาจจะลอง ไปหารับประทานดูถ้าเกิดได้ไปเที่ยวที่เชียงใหม่ <laughs> หรือว่าไม่แน่เดี๋ยววันนี้เราก็จะมีแกงเห็ด
ใช่มีแกงเห็ดสองแบบให้เลือกเลยค่ะ
อื มนะคะ ได้เลือกรับประทานด้วย
ใช่
เดี๋ยวนุ้ยปิดฝานิดนึงเนาะอาจจะเขาจะได้เร็วนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะถ้าเห็ดที่ที่เลือกทำผ้าเห็ดเนี่ยเพราะว่าสมุนไพรเยอะ
ค่ะ
ใส่ใบมะกรูดใส่หอมแดงใส่ตะไคร้
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะรบกวนคุณนุ้ยเด็ด ผักชีกับ สาระแหน่ได้เลย
แหมเป็นอะไรที่ถนัดมากค่ะ ถนัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ เครื่องพร่ากับเครื่องยำนี่ต่างกันยังไงคะคุณโบ
เครื่องผ้าเนี่ยจะต้องมี ใบมะกรูดต้องมีตะไคร้แล้วก็น้ำพริกเผา
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วถ้าจะใส่ ผักใบเนี่ยน้อยกว่ายำ
อ๋อ
ถ้าถ้ายำเขาจะมีผักใบเขียวเยอะกว่าเยอะเลยค่ะ
ค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นผักชีคุณโบคะคราวนี้อยากจะถามนิดนึงค่ะว่าเราจะดูยังไงว่าเห็ดสุกแล้วหรือไม่สุกอะคะ
ค่ะ ชิมค่ะดีที่สุด
จริงเหรอคะ
ใช่คือชิมเพราะเห็ดบางชนิดเนี่ยกินดิบได้ อย่างเห็ด
เห็ดชนิดไหนบ้างคะ
<laughs> ชอมปิยอง
อ๋อ
กินเห็ดเอ่อกินดิบได้หรือว่าเห็ดชินทากิหรือว่าเห็ด
ค่ะ ชิตาเกะนั่นเหรอคะอ๋อค่ะ
หอมเนี่ยค่ะถ้าเกิดเป็นแบบสดไม่ได้เป็นแบบแห้งสไลด์บางๆหั่นบางๆก็ใส่สลัดกินดิบได้เหมือนกัน
ค่ะ จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้
มีอันนี้
แล้วรสสัมผัสเขาต้องเป็นยังไงอะคะ
รสสัมผัส
ที่รู้ว่าเขาสุกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือนิ่มกัดแล้วไม่เป็นกรอบๆแข็งๆ
ค่ะแต่ถ้าดูด้วยตาเปล่าก็ไม่ได้
ดูด้วยตาเปล่าก็บางบางชนิดมันจะใสให้เราเห็น
ค่ะ
บางอย่างเห็ดฟางเนี่ยพอหรือเห็ดนางฟ้ามันจะใสขึ้น
ใช่